ฉันเดินไป ไหนอ่ะ ใช่ไง กับสวัสดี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  นี่นะประชาชนที่ ลุงตู่ ผู้ที่ไม่เคยแพ้ใคร ตูม โอ้ โอ้ ดูจากหน้าปกคลิปจะเป็นรีวิวอะไรรู้ไหม ผลมังกรครับพี่น้อง และเราก็อยู่ในแมปกาพีออนไลน์ ไม่มีออนไลน์นะเดี๋ยวพิมพ์ผิดแล้วไม่เจอ อืม หยุดสิ เขาอยู่มุมสูงหน่อย มุมล่างรู้สึกเขาชอบไฟกัน กระต่าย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  ไม่มีเต่าอ่ะกระต่ายกระต่ายดอกเด็กดอกแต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 ก ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิว skill ก่อน คือ skill แรกคือ skill E คือการปล่อยลูกไฟ ใส่ใครก็ได้ เป็นลูกเล็กๆแล้วมันจะเป็นใหญ่ๆส่วน skill R ต้องอยู่ข้างล่างเท่านั้น อยู่กับใกล้ๆศัตรู ไม่ค่อยไกล ค่อยกว้าง อ่ะ ปบปอบ skill แบบเหมือนน้ำตกอะ เหมือนน้ำพุ่งขึ้นมา เหมือนน้ำพุ่งขึ้นมา ตัว skill R มันก็แบบ มีด้วยเหรอ ส่วน skill T คือการ <laughs> คือแบบ ให้ความรู้สึก คุณเป็น โกคู ที่ไม่มีร่างแต่ปล่อย อะไรวะ กาเมกาเมกาเนี่ย กาเมกาเมกาเมกา ปล่อยไปลูกใหญ่ด้วย ส่วน skill F ใครๆก็ชอบ skill บินด้วย แต่ผมว่ามันไม่ค่อยบินเร็วเท่ากับโนนัทของคาตาคุริ ดีแต่ถามว่า กินไหนดี กว่ากัน ระหว่างคาตาคุริ อาร์เมด เออมันก็ แบบ ปล่อยรัวได้อะ ยู อี แบบกดค้างมันก็ปล่อยรัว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 แบบ กับผลมังกร ปล่อยไปครั้งเดียว ลูกใหญ่ขนาดนี้ เพราะว่าผมมังกรนะ ใหญ่ดี ชอบ เป็นหมูด้วย ผมก็เอาแค่นี้ไว้ก่อน คลิปหน้าจะมารีวิววันฟอร์อของเอ็กเอ็กกาฟี ภาพด้วย แต่ผมยังไม่มีร่างดิสิมัน มันมีร่างยังไงอ่ะ อืม หรือว่ามันนอนออกอะไร แล้วก็มีแค่นี้แหละอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย กาเมกาเมกา